ฮัลโหลบิงปะ
ใครน่ะ
บิงปะอลิสไงอลิสเอง
อ้าว
อลิสเอง
อ้าว เอ้ยมาเสียงมันแบบเนี้ย
เป็นหวัดว่ะ ทำอะไรอยู่วะ
วัดครั้งที่แล้วว้าว
หืมอะไรนะ
ว่าอะไร
ทำอะไรอยู่คิดถึง คิดถึงมิมี่เลย คิดถึงมากๆเลยในนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ขอ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขอ
ฮัลโหลฮัลโหลทำอะไรอยู่อ่ะฮัลโหล
เล่นคอมอยู่
เล่นคอมเล่นเล่นอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเฟซ
หรอไม่เห็นเลย
ขอ
แม้นอยู่กับคนอื่นนะดิ แหมแฟนเยอะนะเราอ่ะ
เปล่า ไม่ได้คุย
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนข้างๆอ่ะ
โอ้ยไม่มีอย่ามาหลอนดิ
หล่อนไม่กลัวกลัวโดนแทงข้างหลังอะดิ โกหกมีคนอื่นอีกปะเนี่ย
แล้ว อลิสจริงมั้ยเนี่ย
เอา จริงดิ
ใช่อลิสเหรอไม่เห็นเสียงไม่เหมือนเลย
จริง เขาเป็นว่าเขาเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ลงคอ
ครั้งที่แล้วเสียงเป็นครั้งที่แล้วเป็นหมัดเสียงก็ห้าวครั้งนี้เสียงอะไร
เป็นแบบ
เสียงเหมือนตุ๊ดดัดเสียง เคยเห็นว่า
นี่ฉันเป็นหวัดจริงๆ อย่ามารู้ดีหน่อยเลย
ใช่จริง
คุยกับคนอื่นอยู่ดิ
ใช่จริงมันอะ
จริง
ไม่ได้คุย
ถ้าไม่เชื่อถามเลยเรามาเลยก็เดี๋ยวเราตอบเอง
อ่างั้นรู้กันแล้วว่าอลิสจริงๆอายุอะไร
เอาก็สิบหกไง
ใช่จริงเหรอเสียงไม่เห็นเหมือนเลย
ใช่จริงๆงั้นถามเรามาได้เลยเรารู้ทุกอย่างนะเว้ยเราเป็นหวัดจริงๆไข้หวัดลง <coughs> แป๊บนึงนะ <coughs> โอ๊ยเจ็บคอ
แก้ไงวะเนี่ย
มีแกล้ง
บทใจก็ไอ้เลือดเดียวเลย
I I I love you
เออแล้วกลางวันมีอะไรนะ หรอ
คิดถึงกันบ้างปะ
หรอ อะไรนะ
คิดถึงกันบ้างปะ
คิดถึงดีไม่ได้โทรตั้งนาน
ก็ลืมเราแล้วอะดิ
อะไรนะ
ลืมเราแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินนะพูดพูดใหม่ได้ไหม
ลืมเราแล้วเหรอ
ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมไม่ค่อยมีเวลา
มีคนใหม่ใช่ปะ
ไม่มี
เราเป็นหวัดเราไม่สบายเคยคิดจะสนใจโทรมาหากันบ้างไหม
เป็นไรอ่ะ เขาก็เพิ่งไปหาเมื่อสองวันไม่ใช่เหรอ
สองวันมันนานมาก มันนานมากแล้วนะ
แต่ก่อนสี่วันยังรอได้เลยโถ
แต่เราไม่สบายอ่ะเรารอไม่ได้ เราแพ้มาก
แล้วจะให้ไปตอนนี้อ่ะ
เราจะมาหาตอนนี้ได้ปะล่ะ
อ๋อไปได้ให้ไปวะล่ะ
ถามคนที่นอนอยู่ข้างๆเธอสิว่ามาได้หรือเปล่า
ไม่มี
โกหกอ่ะเราก็ได้เป็นแค่เมียน้อยแน่ๆเลยอ่ะ เราอยากจะร้องไห้เป็นภาษาอิตาลีจริงๆ
แป๊บนึง ไป แป๊บนึงเฮ้ย ฟังเขาก่อนฟังฟัง เฮ้ยแป๊บนึง อ่ะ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 เฮ้ย เฮ้ยก็กูไม่มีอะไรทำอ่ะแค่รับโทรศัพท์เฉยอ่ะ มัน
เฮ้ยคุยกับใครอ่ะใครอะไรอะไรใครใคร ใครใครอะไรกันเนี่ยอะไรกัน
ที่เราแบบกูอยู่คนเดียวอ่ะอ๋อ เนี่ยถีบดิเจ็บ
อ๋อ ฮัลโหล ที่รักที่รักคะ
อันนี้เป็นอะไร
ที่รักคุณยายฟ้าอยู่นี่ค่ะคุณยายที่รักที่รัก
โอ้ให้ทำยังไงอะไรเนี่ยไป
นั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ ไอ้นั่นใครอ่ะ วางไปเลย กูนี่เหรอใจร้ายอีเหี้ยนี้มากกว่าเกิดมาผิดเพศไม่พอนะยังหน้าด้านมีสองเมียอีเลวคอยดูนะกูจะแฉให้หมดเลย